มาแล้วค่ะ คันนี้โคตรสวยค่ะพี่ๆหากับ Mazda 2 1.3 ตัว S Leather สีแดงสีหายากด้วยนะคะ ไมล์ใช้งานน้อยมากๆ สภาพภายในเบาะหนังคุมโทนสีดำบอกเลยว่าสวยมากๆ เหลี่ยมสีตัวรถค่ะ คมชัดนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นเลย นี่ ดูนะคะในส่วนของด้านในค่ะ คุมโทนสีดำเบาะหนังตึงๆนะคะ ใช้งานเพียง 50,000 กิโลเมตรได้ปี 2021 เกียร์ออโต้นะคะ ออปชั่นฟังก์ชันมีมาครบทุกอย่างกุญแจ smart keyless นะให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มองหารถสวยสภาพดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 กว่าบาท รีบทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามานะคะ ใครมองหารถสวยสภาพดีฟรีดาวน์ราคาดีเพียง 400,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้น มองหารถสภาพว้าวๆได้น้องป้ายแดงเลยคันนี้ แต่ราคาหันลงมาจากป้ายแดงเกือบครึ่ง รีบทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือ2เกรด A ค่ะพี่หยาเห็นสีแดงสวยๆ จอดอยู่ตรงหน้ากันบ้างหรือเปล่า คันนี้อยากนำเสนอมากๆค่ะ น้องป้ายแดงเลยคันนี้กับตัว Mazda 2 1.3 ตัว S Leather ของเรานะคะ ปี 2021 สภาพว้าวมากนะคะใช้งานเพียงแค่ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้น ราคาดีมากๆนะคันนี้เพียง 400,000 กับ 9,000 บาท ฟรีดาวน์ได้เลยยอดจัดเต็มจำนวนค่ะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะคะในเรทประมาณ 7,000 นิดๆเท่านั้นเอง ใครสนใจนะดูคลิปให้จบ แล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ สามารถทักแชทหรือแอดไลน์เข้ามาได้เลย เป็นเบอร์เดียวกันเป็นเบอร์ส่วนตัวค่ะ 24 ชั่วโมงติดต่อได้ตลอด ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรออกได้ทุกอาชีพไม่ติดปัญหาเครดิตแบ็คลิสต์บูโรทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ อยู่ต่างจังหวัดค่ะติดต่อซื้อขายได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ต้องห่วงรถสไลด์มีให้บริการเหลี่ยมสีคมของตัวรถชัดมากๆ เดี๋ยวอิวจะพานะคะไปชมสภาพนะคะ ไปชมรถที่เพชรยนต์นำเข้ามาว่ารถที่เนี่ยโครงสร้างนะบอกเลย รับประกันแท้ 100% ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำนะคะ ในส่วนของตัวเล่มทะเบียนไม่มีสูญหายแน่นอนกรอไมล์กลับสีที่นี่เราไม่ทำนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีพี่ติดตามช่องอิ๋วไว้ให้ด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์หรือกดแชร์ออกไป กดแจ้งเตือนก็จะดีมากๆ เพื่อไม่ให้พลาดนะคะการอัปเดตรถสวยเกรด A เผื่อวันใดวันหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้ตัดสินใจ หรือตอนนี้กำลังมองหานะคะติดตามช่องไว้ไม่เสียหายค่ะ เพราะรถที่นี่สวยคุณภาพเกรด A แล้วฟรีดาวน์ได้ทุกคัน อย่างเช่นคันนี้ก็เช่นเดียวกัน ลองนะคะมาดูมาชมสภาพของเขากันบ้างดีกว่า แต่ต้องไวหน่อยนะ สีแดงมีเพียงแค่1คันเท่านั้นค่ะ ให้เห็นกันชัดๆเหลี่ยมสีคมนะคะ รอยลักยิ้มไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวใดๆทั้งสิ้นเลย ไมล์แท้ๆเลยนะคันนี้ไมล์ 50,000 ไมล์แท้ๆเลยสามารถเช็คศูนย์เช็คประวัติเช็คระยะได้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากซื้อรถสักคันหนึ่งต้องซื้อในที่ที่ มีความรับผิดชอบแล้วก็มั่นใจได้ด้วยของเรานะคะที่นี่บริษัทเพชรยนต์ค่ะที่อยู่ที่นะคะถนนเสรีไทย 68 แยก 1 รางวัลคุณภาพการันตีเรื่องรถแถมอย่างเรื่องของ การจัดไฟแนนซ์ค่ะที่ส่งที่เสียของเราได้รางวัลเป็นลำดับอันดับที่ 1 ของประเทศมา 2-3 ปีซ้อนแล้วเพราะฉะนั้นอยากมั่นใจรถสวยคุณภาพดีซื้อไปแล้วไม่เสียใจนะคะต้องมาซื้อที่นี่ติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้ค่ะเซลล์อิ๋วยินดีดูแลยินดีบริการเลยค่ะมาชมรถได้ใครอยู่ละแวกใกล้เคียงค่ะสามารถเข้ามาทักแชทและ add ไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมส่งรายละเอียดให้พร้อมทั้งเอกสารนะคะหรือใครนะบอกว่าโอ้โหตัวเองมั่นใจมากๆเลยมาบัตรประชาชนใบเดียวอิ๋วให้เลยรับรถกลับบ้านภายใน1วันได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวอิ๋วทำให้อิ๋วจัดให้ไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนนะคะมาดูนะคะระหว่างที่พูดและระหว่างที่คุยนะคะอิ๋วก็ให้เห็นในส่วนของตัวรถบ้างนะคะให้เห็นแบบชัดๆให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะคะในส่วนของตัวเบ้าไฟไฟตาเห็นไหมคะนี่ ระบบนะคะ Daytime คันนี้อยู่โอเคเลยนะอยู่บอกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Mazda 2อ่ะรุ่นเนี้ยรุ่น Skyactiv ตัวเนี้ยถือว่าดีไซน์ออกมาได้แบบโดนอกโดนใจวัยรุ่นมากนะสวยมากๆนะคะและดูแบบเป็นรถที่ไซส์ขนาดเล็กแต่ว่า ดีไซน์ออกมาแล้วดูหรูนะคะแผงของตัวกระจังหน้าค่ะพี่ขานี่แบบ VIP เลยนะคะเหลี่ยมสีคมแบบชัดมากๆติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันใช้งานได้ปกติคันนี้ไม่บอบไม่ช้ำเลยนะบอกเลยบอบช้ำน้อยมากนะคะมีเก็บงานเก็บสีตามการใช้งานสะเก็ดหินนิดหน่อยนะคะแล้วแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยใหม่กริบมากแล้วก็ด้านในเนี่ยสวยมากๆนะคะเดี๋ยวพาชมอีกนะคะด้านในนี่แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปเรามาดูรอยต่อของกันชนกันบ้างดีกว่านะคะนี่เห็นไหมแนบชิดมากๆเลยนะคะแล้วก็เบ้าไฟนะนี่ไม่มีคราบเหลืองไม่มีไอน้ำใดๆทั้งสิ้นตัวยางค่ะในส่วนของตัวยางของเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวยางนี้ปีอะไรยางปี 2021 ค่ะยางมาพร้อมกับตัวรถตัวแม็กค่ะไม่มีรอยเบียดจากฟุตบาทเลยนะคะปัดเงาสีเทามาให้แล้วเรียบร้อยด้านในนะคะ ส่วนของตัวโช้คตัวเบ้าค่ะทุกอย่างเดิมนะคะ 100% เลยนะคะนี่เห็นไหมแห้งสนิทมากนะคะ ให้ดูแบบ ย้อนแสงกันแบบนี้ก็ได้ให้ดูแบบใส่แสงเลยนะคะถ้ามีบุบมีเบี้ยวหรือสีไม่เสมอนะหรือสีมันหนากว่าเป็นบางที่นะเราจะเห็นแบบชัดๆเลยมาเข้ามาสภาพดูสภาพด้านในกันก่อนนะคะนี่กระจกนะคะก่อนที่จะเข้าไปกระจกก็จะเป็นบานแท้ของ Mazda เลยนะ เริ่มต้นนะคะด้านในเรามาดูในส่วนของตัว แผงประตูด้านข้างค่ะ ไม่ดูไม่ได้นะบางทีนะคะถ้าเปลี่ยนประตูมาก็เราก็สันนิษฐานเลยนะข้างๆอาจจะไปแล้วหมดแต่ที่นี่เห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยหัวน็อตไม่ขยับแผงด้านข้างประตูค่ะสีดำคุมโทนนะคะด้วยตัวหนังเดินด้ายสีน้ำเงินค่ะออปชั่นฟังก์ชันอิ๋วชอบนะตัว Mazda คืออะไรเขาให้ออปชั่นมาแบบเต็มมากแล้วก็ล้ำมากในราคาที่จับต้องได้อันนี้คือข้อดีของเขาแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมนะ เสา A ค่ะในส่วนของเสาด้านหน้านะคะพี่ขาหัวน็อตนี่ไม่ขยับเลยนะคะ หัวน็อตไม่ขยับแล้วก็ตรงนี้มีสครับเพจใส่มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะเสาด้านกลางค่ะตรงกลางนะคะสติกเกอร์อยู่ครบเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ไม่แกะไม่ไขใดๆทั้งสิ้นซิลิโคนดึงออกมาสักนิดหนึ่งให้ดูเม็ดอาร์คค่ะอยู่ครบๆเลยนะคะ การจะดูรถค่ะการจะดูรถมือสองดูรถที่ใช้งานแล้วนะคะมีจุดสังเกตอยู่นะคะหลักๆอยู่ไม่กี่จุดหรอกค่ะถ้าเราดูเป็นนะ ตัวนี้อยู่จะทำอะไรให้ดูกุญแจเป็นแบบ smart keyless เหยียบเบรกแล้ว1ครั้งนะคะ push start ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะกดได้เลยนะคะ อยู่ชอบในส่วนของตรงนี้นี่ เลิศมากๆอันนี้เห็นไหมคะ หน้าจอเนาะ ทุกอย่างแบบโอ้โหล้ำมากๆนะคะสำหรับตัว Mazda แล้วดูพวงมาลัยค่ะ3ก้าน multifunction หุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะหน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลนะคะแล้วก็ใช้งานให้เห็นกันชัดๆเลย 58,838 กิโลเมตรค่ะมีจอระบบแบบทัชสกรีนนะคะมี option ฟังก์ชันทุกอย่างแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะกุญแจแบบ smart keyless เกียร์ออโต้ค่ะ ฟังก์ชันเนี่ยอยู่ชอบตรงนี้เขาดีไซน์แบบว่าโอ้โหอยู่ใกล้มือนะคะปลอดภัยนะนึกถึงความปลอดภัยของขณะที่เวลาเราขับขี่บางทีแบบอยู่กระจัดกระจายหลายปุ่มอย่างเงี้ยมันก็ใช้งานยากนะแล้วก็ตัวเบาะหนังๆตึงๆเลยตัวเบาะหนังตึงไม่ช้ำใดๆทั้งสิ้นเลยถือว่าโอเคมากๆคันนี้นะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นซีดานนะคะไม่ใช่5ประตูนะเป็นรุ่น4ประตูเป็นรุ่นแบบซีดานนะคะข้อดีของซีดานคืออะไรข้อดีของซีดานคือเวลาสมมุตินะเราเดินทางต่างจังหวัดเรามีอาหารมีอะไรที่แบบมีกลิ่นสักนิดนึงอันนี้คือประโยชน์คือข้อดีของเขาเลยนะคะถ้าอาหารหรือว่าของที่เรานำมามีกลิ่นนะเราแยกไว้ด้านหลังมันจะไม่เข้าห้องผู้โดยสารไม่ต่างจากในส่วนของตัว5ประตูนะคะเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีฟรีดาวน์ต้องรีบทักเข้ามาได้เลยรถสวยๆแบบนี้โหนานๆมี รถที่เนี่ยสวยแต่ว่าสีแดงสวยๆสดๆแบบนี้นานๆมีเข้ามาทีแล้วบอกเลยมาไวไปไวแน่นอนส่วนด้านท้ายนะคะพี่ไม่ต้องห่วงนะป้ายทะเบียนเดี๋ยวจัดให้เป็นกรุงเทพเลยไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่ดูแลให้ทั้งหมดแล้วนะคะหรือนะใครต้องการนะคะซื้อสดตัดสดก็ยินดีนะมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะไม่ต้องห่วงด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้แล้วนี่4จุดนะคะรอบคันสวยๆเลยนะคะระบบความปลอดภัยของเขามาเต็มแล้วก็เป็นรถอีโคคาร์ที่นะคะได้รับความนิยมอีกหนึ่งแบรนด์ถือว่าขายดีมากๆสำหรับตัว Mazda เพราะฉะนั้นใครมองหารถสวยสภาพดีพี่ต้องรีบเลยสีแดงมีแค่1คันเท่านั้นขอย้ำว่ามีเพียง1คันเท่านั้นอ่ะเรามาต่อในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าจ้า มาต่อในส่วนของด้านนะคะหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านี่สตาร์ทเสียงให้พี่ๆได้ฟังเลยนะคะว่าเสียงของเขานี่เงียบมากๆเลยนะคะเดิมแท้แน่นอน 100% ตัวเครื่องยนต์ค่ะเป็นรุ่นแบบ Skyactiv G มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่านะคะตัวเครื่องยนต์นะสะอาดสะอ้านนะตัวโครงตัวคานไม่มีตัดไม่มีแต่งแน่นอน 100% นะคะเห็นไหมแบตเตอรี่นะคะทุกอย่างเช็คระยะเช็คให้ทั้งหมดนะคะเครื่องยนต์แห้งสะอาดมากๆนะคะ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดว่ามันไม่เดิมนะพี่ขามีรอยซึมรอยรั่วแต่นี่เห็นไหมทุกอย่างค่ะแต้มสีจากโรงงานนะคะยังอยู่เช่นเดิมนะคะอยู่เหมือนเดิมฝากระโปรงหัวน็อตไม่ขยับเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยทุกอย่างนะคะร่องรอยการใช้งานนะคะปิดเปิดนั่นคือฝากระโปรงแท้แน่นอนโลโก้นะคะของ Mazda นะคะยังติดอยู่เลยเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยเครื่องยนต์ดีๆสภาพว้าวๆต้องรีบทักรีบจับรีบจองกันเข้ามาให้ไวๆเลยสอบถามได้นะคะอายุงานนะคะขอผ่านโปรนะคะสามารถซื้อได้ออกได้นะคะพี่ขารายได้เป็น2เท่าของค่างวดค่ะแล้วก็ เป็นพนักงานประจำอย่างเงี้ยค่ะได้หรือถ้าเป็นเจ้าของกิจการค่ะมีเอกสารในการประกอบกิจการชัดเจนไม่ติดเครดิตแบล็คลิสต์บูโรพี่ทักเข้ามาได้เลยสนใจนะคะต้องการรถคันนี้ชอบรถคันนี้รบกวนพี่ๆกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยเกรด A ที่สามารถฟรีดาวน์ทุกคันได้แบบนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนนะคะทักเข้ามานะคะยินดีให้บริการทุกคำปรึกษาไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนอย่าลืมติดต่อหาเซลล์อิวนะคะสวัสดีค่ะ